สวัสดีค่ะ ต้นรักต้นไม้แม่แหวน พี่ต้นกล้ารายงานตัวตามลำดับ วันนี้จะพาไปดูจ็อบแม่แหวนที่แม่แหวนโฟนสินค้าค่ะ อยู่กันกับเวที Hardware House ในงาน SCG Home ท่าศาลา Grand Opening ค่ะ
ในเขตตะวันออกเนี่ยเอ่ยชื่อปั๊บทุกคนรู้จักเป็นอย่างดี รวมไปถึงกรุงเทพนะคะและปริมณฑลเรียกว่านะคะวันนี้ Hardware House ได้มีโอกาสจับมือกับทาง SCG Home ค่ะนะคะเพื่อเป็นการเปิดตลาดและที่สำคัญค่ะ แน่นอนเวลาคุณก้าวเข้ามาใน SCG อยากจะสร้างบ้าน อยากจะสร้างโครงการต่างๆ อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ นั่นคือในเรื่องของตัวนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือช่างค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อเป็นการเติมเต็มให้เป็น one stop service ก้าวเข้ามาที่นี่รับรองจะไม่ผิดหวังค่ะ บางคนอาจจะมีคำถามว่าเมื่อสักครู่พิธีเปิดเป็น Grand Opening ผ่านพ้นกันไป เอ๊ะนะคะ Hardware House อยู่ตรงไหน ท่านแขกผู้มีเกียรติคะเวลาคุณก้าวเข้ามา มันจะมีbackdrop ในการถ่ายภาพ หลังจากนั้นเดินเลยมาเล็กน้อย ท่านแขกผู้มีเกียรติสังเกตนะคะ ใกล้ๆทางด้านซ้ายมือของน้องแหวนเป็น wording ค่ะ Hardware House เรียกว่าเริ่มต้นตั้งแต่โซนด้านซ้ายมือกระทั่งมาถึงทางฟากฝั่งค่ะ ทางด้านฝั่งขวามือ นี่ถือว่านะคะเป็นศูนย์รวมนะคะ รูปแบบของเครื่องมือช่าง เราจัดจำหน่ายทั้งในส่วนของตัวอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ อุปกรณ์เครื่องมือช่าง อุปกรณ์นะคะ ช่างไฟฟ้า ช่างประปา ช่างสวน แล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์safety และงานสีด้วยเช่นกัน ซึ่งต้องบอกว่านะคะเลือกซื้อที่ Hardware House เรารวบรวมสินค้านะคะ จากในส่วนของตัว dealer ตัวแทนจากโรงงานโดยตรงไม่ผ่านในส่วนของตัวเอเจนซี่ เพราะฉะนั้นราคาก็จะถูกกว่าท้องตลาดแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร แอบสวัสดีคุณพ่อ อย่าเรียกพ่อได้ไหมคุณพี่นะคะเผื่อว่าคุณพี่พี่เองอาจจะมีโครงการในเรื่องของตัวโครงการกับการสร้างบ้านนะคะ เป็นโครงการในการสร้างบ้านแบบเล็กๆ บางคนบางท่านบอกว่าพี่เองเนี่ยเป็นเหมาโครงการ แต่ว่าโครงการยังไม่ใหญ่น้อง แต่พี่ก็อยากได้เครื่องมือช่างนะคะที่ได้มาตรฐานทาง Hardware House ของเราจะคัดสรรค่ะ รูปแบบของตัวงานนะคะสำหรับในส่วนของตัวนะคะ แบรนด์ชั้นนำระดับโลกอาทิในส่วนของตัว
เพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่สนใจให้แม่แหวนของพี่ต้นกล้าต้นรักต้นไม้ ดูแลงานพิธีกร ทั้งพิธีกรงานแต่ง พิธีกรงานประชุมสัมมนา งาน MC สามารถทักมาได้นะ